The 2025 Toyota Hilux has f i n a l y r e a r e and it is m o r e t h a n just a new model it is a powerful v l u t i o n of everything those have lot about this legendary pickup for over five decades the Hilux has built a reputation for unstoppable durability t u s t e d by millions across the deserts jungles mountains and construction sites and now Toyota has taken that legacy and infused it with c u t t a n g a technology modern styling and an even tougher สมาร e r ดี s i g n This is a truck that doesn't just face challenges; it dominates them. From the very first glance, the h i l l e s demands b r o s a h t p Toyota has done the 2025 model A complete design b u l r h a l l The new front fascia features a larger, hexagonal grille with a bold black or chrome finish, depending on the trim. It's i flanked by r e s s i v e LED headlights with integrated daytime running lights, keeping the truck a s h a p e r more focused look. เดอะสตัฟท er like ิดฮุดไลน์สแอนด์แฟลร์วิลล่าชิสเอตูอิดส์มัสเคิลโปรไฟล์ไวด์เฮโรเดนามิกไซด์มิรัสแอนด์ FLUSH-MOUNTED ดอร์แฮนด์สติ๊กทูเอร์ริฟายด์โปรซ่าทูดีเทลเวเดอร์ยูริออนแอนด์เออร์บันสตรีทออร์เอเมดิเทรลเดอะฮิลล์สลุคส์ไลท์อิทบิลอสเทอรีเวกบัตบิวตี้อีสโอลี่สกินดีเพลซอิดเอสแบ็กไบเพอร์ฟอร์แมนส์แอนด์เดอะสองพันยี่สิบห้าฮิลล์สโดสที่ดิส appointed อันเดอร์เดอะฮุดโตโยต้าออฟออเรจออฟเอนจินออปช เดอร์ปเดทที our. This ่สองแปดลิเทอร์4ซียล์ไอ้นดีอาร์เทอร์โบดิเซอร์เนลพัมป์ส์เอาท์โอเวอร์สองร้อยฮอตพาวเวอร์แอนด์แอนด์ฮิปเปอร์สิ้งห้าร้อยเอ็นเอ็มออฟทอร์ดิสเอนจินดิลิวัสด์โรบัสต์ล็อคแอนด์ครันด์เพอร์เฟกต์สำหรับทัวร์อินออฟอาร์โอเอดีเอ็นจีพอฮอลลิงเพลส without breaking a sweat it is paired with the A six speed manual O R A S L I C K S H I F T A N G อัตโนมัติทรานสミชั่นอิชทูนทูแม็กเดอร์มอสต์ออฟเดอะพาวเวอร์แบนด์โฟร์ดอส looking for even better fuel economy. Toyota offers A2, อ l i t สี e i e s e l a n d even gasoline o p t i o n i n s e l e c t regions. t h t ride ์เดอะไ i ค a ค a ณภา s มีออนเซ a ร์ a ินเอเ a r จ r thanks to a r e e n g i n e e i e d suspension system with r e v i s e shock absorber tuning and better l i f t springs the h i l u x now handles bumpy roads with f a r more composure whether you're bouncing over rocks or cruising down the highway the truck feels planted confident And surprisingly comfortable that in features like electronic stability control, limited SLIP differential, and our label low INTE gearing and this truck becomes a true core ANYW-UHEIE Beast. Step inside the cabin, and you, LL notice that Toyota has taken a more premium approach, than other BAIEDONES, utility and Nintini as of past generations. Instead, you get a well APPOINTED. TechS ABBY Space that balances functionality with luxury The new digital instrument cluster used real-time driving data with crystal clarity Wider Central 9-inch t s c r e e n infotainment system supports wireless Apple CarPlay and Android Auto ในด้านความปลอดภัย Toyota ไม่มองข้ามระบบ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ติดตั้งมาในเกือบทุกรุ่นย่อยมีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบตรวจจับคนเดินเท้าและจักรยานระบบเตือนจุดอับสายตาเตือนรถตัดหลังขนาดถอยและยังมีระบบอ่านป้ายจราจรเพิ่มความปลอดภัยให้ทุกการเดินทางด้านประโยชน์ใช้สอยฮิเลอ2,025ยังคงเหนือชั้นโดยแชสซี่แบบเลเดอร์เฟรมที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ม,มากกว่า1ตันและลากจูงได้ถึง3.5ตันพร้อมพื้นที่กระบะท้ายที่ออกแบบใหม่มีตะขอยึดสัมภาระฝาท้ายเปิดเบาไฟเล็ด ในกระบะและอุปกรณ์เสริมมากมายให้เลือกเช่นฝาครอบหรือโรบา้าแม้แต่เรื่องการประหยัดน้ำมันโตโยต้าก็ใส่ใจด้วยการปรับจูนเครื่องยนต์และพัฒนารูปทรงให้อโรไดนามิกมากขึ้นทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นกว่ารุ่นเดิมอย่างชัดเจนทั่วโลกต่างยกย่องให้ฮิลเลกสเป็นสัญลักษณ์ของความแร่งไม่ว่าจะเป็นในออสเตรเลียออฟริกาใต้สหรัฐอเมรเรตหรือไทยฮิลเลกส์ไม่ใช่แค่รถกระบะแต่มันคือความเชื่อใจที่ขับเคลื่อนได้มันเคยผ่านน้ำท่วมผ่านภูเขาไฟผ่านสงคราม และยังวิ่งต่อได้โตโยต้าได้ยกระดับความทนทานขึ้นไปอีกขั้นไม่ใช่แค่ของใหญ่ที่น่าประทับใจรายละเอียดเล็กๆก,ก็โดดเด่นเช่นกันไม่ว่าจะเป็นฝาท้ายแบบซอฟท์คลอสไม่กระแทแกแรงซีนประตูที่กันฝุ่นได้ดียิ่งขึ้นระบบกุญแจอัจฉริยะที่เปิดรถโดยไม่ต้องกดและการจัดวางห้องโดยสารที่ใช้งานได้จริงทุกส่วนโตโยต้าไม่ได้แค่สร้างรถที่แกร่งแต่สร้างประสบการณ์การใช้งานที่ดีที่สุดให้คนขับสุดท้ายนี้ถ้าคุณกำลังถามว่าฮิลล์2 0องคุ้มไหม คำตอบคือคุ้มแน่นอนไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการนักผจญไทยสายลุยหรือคนที่ต้องการรถกระบะคู่ใจที่ไว้ใจได้ฮิลส์คือคำตอบที่ลงตัวทั้งความแกร่งความทันสมัยและความสะดวกสบายถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเราและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรปวูวรถรุ่นต่อไปแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ